ต่อไปนะคะก็จะเป็นเอกสาร QP นะคะ QPQA 005 นะคะ revision ที่ 2 นะคะ ที่ได้มีการแก้ไขเรื่องการจัดการความเบี่ยงเบนหรือสิ่งไม่เป็นไปตามข้อกำหนดนะคะ โดยนะคะวัตถุประสงค์ของเอกสารนี้นะคะ เพื่อตรวจสอบความเบี่ยงเบนหรือสิ่งไม่เป็นไปตามข้อกำหนดนะคะ ภายในโรงงาน แล้วก็ข้อที่ 2 นะคะ เพื่อกำหนดสาเหตุของความเบี่ยงเบนหรือสิ่งไม่เป็นไปตามข้อกำหนดนะคะ ที่อาจตรวจพบหรืออาจเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ในข้อที่ 3 นะคะ เพื่อเป็นการประเมินความจำเป็นในการดำเนินการแผนป้องกันนะคะ ที่เกิดจากความเบี่ยงเบนหรือสิ่งที่ไม่เป็นไปตามข้อกำหนดนะคะ ที่อาจเกิดซ้ำป้องกันสิ่งที่อาจเกิดซ้ำค่ะ แล้วก็ข้อที่ 4 นะคะก็คือเพื่อกำหนดขั้นตอนนะคะ ในการจัดการความเบี่ยงเบนหรือสิ่งที่ไม่เป็นไปตามข้อกำหนดนะคะ ในงานระดับบริหารงานให้อย่างมีระบบนะคะ และมีประสิทธิภาพและข้อมูลเป็นปัจจุบันค่ะ และข้อที่ 5 นะคะก็คือเพื่อให้บุคลากรทุกคนนะคะ สามารถเข้าใจและปฏิบัติงานได้อย่างสอดคล้องกันค่ะ โดยขอบเขตของเอกสารนี้นะคะ เอกสารฉบับนี้จะครอบคลุมถึงขั้นตอนการจัดการความเบี่ยงเบนหรือสิ่งไม่เป็นไปตามข้อกำหนดนะคะ ภายในโรงงาน คือสิ่งเบี่ยงเบนจากปกติหรือผิดปกติหรือคำร้องเรียนจากลูกค้าค่ะ โดยความเบี่ยงเบนหรือสิ่งไม่เป็นไปตามข้อกำหนดนะคะ นี้อาจส่งผลต่อระบบการจัดการคุณภาพนะคะ โดยต่อไปนะคะเป็นนิยามศัพท์ขออนุญาตจะมีอธิบายแต่ละตัวอีกครั้งในขั้นตอนนะคะ โดยต่อมาค่ะ ผู้ที่รับผิดชอบและเกี่ยวในเอกสารนี้นะคะ ก็คือผู้ที่รายงานความเบี่ยงเบนสิ่งที่ไม่เป็นผู้รายงานความเบี่ยงเบนหรือสิ่งไม่เป็นไปตามข้อกำหนดนะคะ โดยอาจจะเป็นทุกคนในโรงงานนี้นะคะ ทุกคนสามารถรายงานหรือพบความไม่เบี่ยงเบนแล้วสามารถมารายงานที่ฝ่ายประกันคุณภาพได้นะคะ โดยจะต้องปฏิบัติตามในขั้นตอนที่ QP นี้กำหนดนะคะ ต่อมาค่ะก็จะเป็นเจ้าหน้าที่ประกันคุณภาพนะคะ ที่เกี่ยวในกับ QP นี้นะคะ ก็คือเจ้าหน้าที่ประกันคุณภาพนะคะ จะมีหน้าที่ในการติดตามการแก้ไขเบื้องต้น แล้วก็ออกเลขการเบี่ยงเบนแล้วก็สิ่งไม่เป็นไปตามข้อกำหนดค่ะ แล้วก็มีการบันทึกแล้วก็ติดตามแผนการแก้ไขและป้องกันค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นฝ่ายประกันคุณภาพค่ะ ก็จะมีหน้าที่ติดตามและทบทวนจัดการความเบี่ยงเบนนะคะ หรือสิ่งที่ไม่เป็นไปตามข้อกำหนดที่อาจเกิดขึ้นค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นผู้รับผิดชอบนะคะ ในอันนี้ก็จะเหมือนใน Change Control เช่นเดียวกันค่ะ ก็คือจะต้องมีคณะกรรมการจัดการความเบี่ยงเบนหรือสิ่งที่ไม่เป็นไปตามข้อกำหนดนะคะ โดยจะเป็นตัวแทนจากแต่ละฝ่ายค่ะ แล้วก็รวมถึงตัวแทนของฝ่ายประกันคุณภาพนะคะ เพื่อจะมาพิจารณาการผลกระทบและแผนการป้องกันนะคะ อันนี้เช่นเดียวกันค่ะทางอย.นะคะ ได้แนะนำเพราะว่าในบางครั้งอะค่ะแผน บางครั้งเราอาจจะไม่สามารถประเมินได้ว่ากระทบต่ออะไรบ้าง เราต้องให้แต่ละฝ่ายมาช่วยกันพิจารณาผลกระทบ แล้วก็คิดแผน CAPA หรือแผนการแก้ไขและป้องกันค่ะ ต่อมาค่ะก็จะเป็นหัวหน้าฝ่ายประกันคุณภาพนะคะ ก็คือจะมีหน้าที่ในการพิจารณาอนุมัติการดำเนินการ แล้วก็สรุปผลการจัดการความเบี่ยงเบนค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นรายละเอียดขั้นตอนวิธีการปฏิบัติงานนะคะ จะประกอบด้วยกันหลักๆ 9 ขั้นตอนนะคะ โดยเดี๋ยวมาเริ่มกันที่ขั้นตอนแรกนะคะ ก็คือแจ้งรายละเอียดการเบี่ยงเบนหรือสิ่งที่ไม่เป็นไปตามข้อกำหนดนะคะ โดยการแจ้งรายละเอียดหรือสิ่งเบี่ยงเบนที่ไม่เป็นไปตามข้อกำหนดนะคะ คือผู้ที่พบเห็นสิ่งความเบี่ยงเบนหรือสิ่งที่ไม่เป็นไปตามข้อกำหนดนะคะ ก็คือจะเป็นผู้รายงานโดยจะบันทึกใน FMQA 010 นะคะ ในส่วนที่ 1 ค่ะ โดยนะคะในส่วนที่ 1 จะประกอบอะไรไปด้วยบ้างด้วยกันบ้างนะคะ ก็คือในส่วนแรกจะเป็นประเภทนะคะ ก็คือจะประกอบด้วยว่าเราต้องแยกก่อนนะคะว่าการเบี่ยงเบนเนี้ยเป็นสิ่งเนี้ยเป็น deviate หรือเป็น non-conformity นะคะ ก็คือจะมี 2 คำเดี๋ยวขออธิบายแต่ละคำก่อนนะคะ ก็คือคำแรก deviate ก็คือความเบี่ยงเบนนะคะ คือการเบี่ยงเบนหรือการไม่เป็นไปตามแนวทางแผนการดำเนินงานหรือข้อกำหนดนะคะ ตัวอย่างเช่น การไม่ปฏิบัติตาม QP SOP และโปรโตคอลค่ะ แล้วในส่วน non-conformity นะคะ หรือสิ่งที่ไม่เป็นไปตามข้อกำหนดนะคะ หมายถึงการปฏิบัติตามแนวทางหรือข้อกำหนดทุกอย่างนะคะ แต่ว่าผลลัพธ์เนี่ยไม่อยู่ในเกณฑ์ที่ยอมรับค่ะ เช่น ผลการวิเคราะห์คุณภาพเนี่ยไม่เป็นไปตามข้อกำหนดค่ะ หลังจากผู้รายงานนะคะ แยกประเภทของการเบี่ยงเบนได้แล้วนะคะ ในส่วนต่อมาก็คือจะมาแจ้งในชื่อของชื่อการเปลี่ยนแปลงชื่อการเบี่ยงเบน แล้วก็สิ่งไม่เป็นไปตามข้อกำหนดค่ะ แล้วก็แจ้งวันที่รายงาน วันที่พบค่ะ แล้วก็หน่วยงานของผู้รายงานค่ะ แล้วก็สถานที่พบค่ะ แล้วก็เลือกนะคะในหัวข้อของชื่อการเบี่ยงเบนและสิ่งที่ไม่เป็นไปตามข้อกำหนดนะคะ โดยมีดังนี้ค่ะ ก็คือการดำเนินงานการผลิตหรือการเบี่ยงเบนนั้นเกี่ยวกับการดำเนินงานการผลิต หรือการเบี่ยงเบนนั้นเกี่ยวกับคุณภาพของผลิตภัณฑ์วัตถุดิบ แล้วก็หรือว่าเกี่ยวกับวิธีการปฏิบัติ หรือว่าการรับรองหรือตรวจสอบความถูกต้องค่ะ หรือว่าจะเกี่ยวกับการควบคุมคุณภาพ หรือว่าเครื่องมือเครื่องจักรค่ะ หรือว่าอาจจะเกี่ยวกับระบบสนับสนุน หรืออาจจะพบ deviate ในการระหว่างตรวจ internal audit นะคะ ก็คือตรวจภายในโรงงานก็สามารถแจ้งมาอย่างพบแล้วก็แจ้งมาใน deviate ได้ค่ะ แล้วก็ในส่วนต่อมานะคะ ก็คือการตรวจประเมินภายนอกค่ะ แล้วก็ในส่วนอื่นๆค่ะ แล้วในต่อมานะคะก็จะเป็นให้เขียนชี้แจงรายละเอียดนะคะ การเปลี่ยนแปลงที่การเบี่ยงเบนที่เกิดขึ้นนะคะ โดยให้นะคะผู้ที่ แจ้งนะคะ ลงลายมือชื่อนะคะ แล้วก็ให้ นำไปเซ็นให้ผู้อื่นนะคะ รับทราบจำนวนทั้งหมด 3 คนนะคะ แล้วก็จากนั้นค่ะก็ยังส่งมาที่ฝ่ายประกันคุณภาพค่ะ และนอกจากนั้นก็คือจะต้องมีวิธีการแก้ไข แล้วก็การแก้ไขเบื้องต้นนะคะ ขออนุญาตอธิบายวิธีการแก้ไขเบื้องต้นนะคะ ก็คือการดำเนินงานเบื้องต้นทันทีที่เกิดเหตุนะคะ โดยเพื่อจะที่แก้ไขควบคุมหรือจัดการความเบี่ยงเบนหรือความไม่สอดคล้องนะคะ อย่างที่เคยเกิดขึ้นนะคะ ก็มีที่ว่าอุณหภูมิในห้องเก็บข้างล่างนะคะ ในบริเวณผลิตเนี่ย อุณหภูมิออกนอกช่วงค่ะ ทาง PD ก็ได้มีการแก้ไขเบื้องต้นนะคะ ก็คือย้ายวัตถุดิบหรือย้าย bulk product อะค่ะออก เพราะว่าอุณหภูมิไม่ได้ค่ะ อันนี้ก็ถือเป็นการแก้ไขเช่นเดียวกัน คือการแก้ไขเบื้องต้นคือเราจะไม่ทราบสาเหตุจริง ๆ ว่าเกิดจากอะไร แต่ว่าเราต้อง take action ค่ะ ก็คือ แก้ไขไปเบื้องต้นก่อนค่ะ ค่ะ จากนั้นนะคะ เมื่อกรอกฟอร์มในส่วนที่ 1 เสร็จแล้วนะคะ ให้ผู้รายงานเนี่ยส่งให้ฝ่ายประกันคุณภาพนะคะ เพื่อดำเนินการในลำดับถัดไปค่ะ ต่อมานะคะก็คือหลังจากที่ผู้รายงานส่งให้ฝ่ายประกันคุณภาพแล้วนะคะ เจ้าหน้าที่ฝ่ายประกันคุณภาพจะรับฟอร์ม FMQA 010 นะคะ แบบบันทึกรายงาน จากนั้นจะตรวจสอบการวิธีการแก้ไขเบื้องต้นนะคะ แล้วก็จะติดตามจากผู้รายงานที่ เขียนในส่วนที่ 1 นะคะ แล้วก็ลงลายมือชื่อแก้ไขค่ะ และต่อมานะคะ เจ้าหน้าที่ฝ่ายประกันคุณภาพรับเรื่องนะคะ แล้วก็จะออกเลขนะคะ ต่อไปนี้นะคะจะไม่ได้มีแค่เลขเดียวนะคะ ที่เป็นเลขการเบี่ยงเบนนะคะ จะมี 2 เลข เพราะว่าเราจะแยกเป็น 2 อันนะคะ ก็คือมีการเบี่ยงเบน แล้วก็การรายงานสิ่งไม่เป็นไปตามข้อกำหนดนะคะ โดย เลขที่การเบี่ยงเบนนะคะ ก็จะเป็น DV 01/XX นะคะ โดย DV เนี่ยหมายถึง deviation report ค่ะ 01 นะคะ ก็คือลำดับเอกสารนะคะ ตั้งที่เกิดขึ้นในปีคศนั้นค่ะ แล้วก็ส่วน X 4 ตัวนะคะ ก็คือปีคศนั้นค่ะ และในส่วนถัดมานะคะ ส่วนถ้าเป็นเลข NC นะคะ หรือเลขรายงานสิ่งที่ไม่เป็นไปตามข้อกำหนดนะคะ ก็คือ NC 01/XXX นะคะ ก็คือ NC หมายถึง non-conformity report ค่ะ 01 นะคะ ก็คือลำดับเอกสารนะคะ โดยนับตั้งแต่ในปีนั้นค่ะ ก็คือนับตั้งแต่ 01 ถึง 99 ค่ะ ส่วน XXX ก็คือปีคศค่ะ โดยนะคะ หลังจากที่ เจ้าหน้าที่ประกันคุณภาพอะค่ะ ติดตามการแก้ไขเบื้องต้นเสร็จแล้ว ก็จะมาออกเลข NC หรือว่าเลข DV นะคะ แล้วก็จะนำไปบันทึกในประวัติของประวัติการจัดการความเบี่ยงเบนหรือสิ่งไม่เป็นไปตามข้อกำหนดนะคะ ก็คือ FMQA นะคะ 011 ค่ะ แล้วต่อมานะคะก็จะเป็นในขั้นตอนที่ 2 ค่ะ หลังจากที่แจ้งทุกอย่างรายละเอียดเสร็จแล้ว ก็จะมาวิเคราะห์ถึงสาเหตุนะคะ โดยการวิเคราะห์ถึงสาเหตุเนี่ยเราจะให้คณะกรรมการการจัดการความเบี่ยงเบน คือคณะกรรมการ DV แล้วก็ NC นะคะ มาประชุมร่วมกันในการวิเคราะห์หาสาเหตุก็คือ root cause ที่แท้จริงของ การเบี่ยงเบนหรือว่าสิ่งไม่เป็นไปตามข้อกำหนดนี้นะคะ โดยจะบันทึกในส่วนที่ 3 นะคะ ก็คือเราจะใช้หลัก 5M1E นะคะ โดยหลัก 5M1E เนี่ยประกอบไปด้วยอะไรบ้าง เดี๋ยวขออนุญาตอธิบายนะคะ แต่ละตัวนะคะก็คือ M ตัวแรกก็คือ man นะคะ บุคคลค่ะ ตัวอย่างเช่นนะคะ ที่อาจจะเกิดสาเหตุจากบุคคลนะคะ ก็คือผู้ปฏิบัติงานเนี่ยปฏิบัติงานผิดพลาดหรือไม่ปฏิบัติงานตามข้อกำหนด SOP หรือ QP หรือว่าโปรโตคอลต่างๆ ค่ะ ในส่วนต่อมานะคะ M ตัวที่ 2 ค่ะ ก็คือ Material นะคะ วัตถุดิบ อะไรที่จะเป็นสาเหตุที่เกิดจากวัตถุดิบได้นะคะ ก็คือความผิดปกติของวัตถุดิบนะคะ ที่อาจตรวจพบที่ไม่เป็นไปตามมาตรฐานค่ะ เช่น การผิดรูปผิดขนาดหรือว่าเสื่อมสภาพค่ะ ต่อมาค่ะ ก็จะเป็น M ตัวที่ 3 นะคะ ก็คือเครื่องมืออุปกรณ์และเครื่องจักรนะคะ สาเหตุตัวอย่างสาเหตุนะคะ ก็เช่น เครื่องมือเครื่องจักรหรืออุปกรณ์เนี่ยมีการทำงานเสื่อมสภาพหรือเกิดการสึกหรอจากการใช้งานค่ะ แล้วก็ในส่วน M ถัดมานะคะ ที่อาจเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดการเบี่ยงเบนก็คือ method นะคะ ก็คือกระบวนการ ก็เช่นว่าขั้นตอนในการปฏิบัติงานเนี่ยอาจไม่เหมาะสม หรือมีขั้นตอนที่เข้าใจยาก อาจจะทำให้ปฏิบัติผิดพลาดค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็น M ตัวที่ 5 ค่ะ ก็คือ measurement นะคะ ก็คือการวัดผล ตัวอย่างของสาเหตุนะคะ ก็คือวิธีการที่นำไปใช้เนี่ยอาจจะ วิธีการวัดที่นำไปใช้เนี่ยอาจจะไม่ได้มาตรฐานหรือไม่ถูกต้องค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็น E ค่ะ ก็คือ environment นะคะ ก็คือสภาพแวดล้อมสาเหตุที่อาจจะได้เกิดจากสภาพแวดล้อมนะคะ ก็เช่น อุณหภูมิ ความชื้นหรือแสงสว่าง หรือว่าสภาพการทำงานสภาพการทำความสะอาดของห้องปฏิบัติของการปฏิบัติงานเนี่ยไม่เหมาะสมค่ะ โดยนะคะในเมื่อพิจารณา 5M1E แล้วนะคะ จะต้องมาเรียงลำดับความสำคัญของ สาเหตุนะคะ โดยเรียงลำดับจากสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะ เพราะว่าในการวิเคราะห์สาเหตุเนี่ยจะต้องนำไปใช้ในการทำแผนการแก้ไขและป้องกันด้วยนะคะ ก็คือให้เรียงลำดับความสำคัญ แล้วก็เพื่อพิจารณาในแผนต่อไปค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นการประเมินผลกระทบของการเบี่ยงเบนหรือสิ่งที่ไม่เป็นไปตามข้อกำหนดนะคะ โดยการประเมินนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะ เราก็จะใช้คณะเราจะให้คณะกรรมการนะคะ จากทุกฝ่าย คณะกรรมการ DVA แล้วก็ NC นะคะ มาประเมินความเสี่ยง ของ ความเบี่ยงเบนแล้วก็สิ่งที่ไม่เป็นไปตามข้อกำหนดนะคะ เพื่อพิจารณาผลกระทบแล้วก็สิ่งที่ไม่เป็นไปตามข้อกำหนดนะคะ ในส่วนที่ 4 ค่ะ โดยนะคะ อันนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะ นอกจากเราจะต้องรู้สาเหตุแล้ว เราจะต้องประเมินผลกระทบนะคะ เพื่อวิเคราะห์ถึงแผนการแก้ไขและป้องกันค่ะ โดยการประเมินผลกระทบนะคะ ก็จะคล้ายๆกับ change เลยค่ะ ก็จะมีคำถามด้วยกันทั้งหมด 7 ข้อค่ะ ก็คือประเมินว่าการเบี่ยงเบนเนี่ยกระทบต่อคุณภาพผลิตภัณฑ์หรือไม่ แล้วก็การเบี่ยงเบนหรือสิ่งที่ไม่เป็นไปตามข้อกำหนดเนี่ยกระทบต่อสถานะของทะเบียนยาที่ขึ้นทะเบียนไว้หรือไม่ค่ะ แล้วก็กระทบต่อสถานะของการตรวจสอบความถูกต้อง validation หรือไม่ค่ะ โดยนะคะก็จะมีการประเมินในหัวข้อย่อยนะคะ ก็คือกระทบต่อ process validation หรือไม่ กระทบต่อ equipment หรือเครื่องมือเครื่องจักรนะคะ แล้วก็กระทบต่อ cleaning validation แล้วก็กระทบต่อระบบคอมนะคะ computer system ค่ะ แล้วก็กระทบต่อวิธีการวิเคราะห์ไหมคะ ก็คือ analytical method ค่ะ และนอกจากนั้นก็คือจะประเมินว่ากระทบต่อความคงตัวของผลิตภัณฑ์หรือไม่ค่ะ แล้วก็กระทบต่อ approved vendor list นะคะ ที่ว่าอาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลง approved vendor list หรือมีการขึ้นทะเบียน approved vendor list เพิ่มค่ะ แล้วก็นอกจากนั้นประเมินว่ากระทบแล้วเนี่ยจะต้องมีการจำเป็นที่ต้องอบรมหรืออบรมพนักงานเพิ่มเติมหรือไม่ค่ะ แล้วก็กระทบว่าจำเป็นเนี่ยจะการเบี่ยงเบนหรือสิ่งที่ไม่เป็นไปตามข้อกำหนดเนี่ยจะต้องมีการแก้ไขเอกสารคุณภาพ QP SOP หรือไม่ค่ะ โดยนะคะเช่นเดียวกันค่ะ คือถ้าประเมินนะคะ ตอบใช่อย่างน้อย 2 ข้อนะคะ ก็จะเป็นผลกระทบในระดับ major นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตอธิบาย 2 อันนะคะว่า major กับ minor ต่างกันยังไงนะคะ major ก็คือความเสี่ยงในระดับสำคัญนะคะ ก็คือกระทบโดยตรงต่อความปลอดภัยของผู้ป่วย คุณภาพของผลิตภัณฑ์ ความคงตัวของผลิตภัณฑ์ แล้วก็การตรวจสอบความถูกต้อง แล้วก็ทะเบียนยาที่ขึ้นตำรับไว้ค่ะ แต่ถ้าเป็นประเมินเป็น minor นะคะ ก็จะกระทบในส่วนที่เป็นทางอ้อม หรืออาจจะไม่กระทบโดยตรงแก่ความปลอดภัยของผู้ป่วย หรือว่าคุณภาพของผลิตภัณฑ์ ความคงตัวของผลิตภัณฑ์ แล้วก็การตรวจสอบความถูกต้อง แล้วก็ทะเบียนตำรับยาค่ะ ขอโทษค่ะ ต่อมานะคะ หลังจากที่แต่ละฝ่ายนะคณะกรรมการนะคะDV แล้วก็ NC นะคะ ได้ประเมินผลกระทบแล้ว แล้วก็สาเหตุถึง แล้วก็ได้วิเคราะห์ถึงสาเหตุ root cause นะคะ ของการเบี่ยงเบน หรือว่าสิ่งที่ไม่เป็นไปตามข้อกำหนดนี้แล้วนะคะ ก็จะให้หัวหน้าฝ่ายประกันคุณภาพนะคะ พิจารณานะคะ ในส่วนที่ 4 ค่ะ ว่าจะอนุมัติหรือไม่อนุมัติถ้าอันแผเอ่อผลการประเมินผลกระทบแล้วก็สาเหตุค่ะ โดยนะคะถ้า หัวหน้าฝ่ายประกันคุณภาพนะคะ พิจารณาอนุมัตินะคะ ก็จะสามารถนะคะดำเนินการกำหนดแผนการดำเนินงานแก้ไขและป้องกันได้เลยค่ะ แต่หากหัวหน้าฝ่ายประกันคุณภาพนะคะ ไม่อนุมัตินะคะ ทางคณะกรรมการนะคะ คณะกรรมการ DV แล้วก็ NC นะคะ จะต้องพิจารณาหาสาเหตุ คือพิจารณาหา root cause ใหม่ แล้วก็ประเมินผลกระทบใหม่ เพื่อนำส่งมาให้พิจารณาการอนุมัติอีกครั้งค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นในขั้นตอนที่ 4 นะคะ หลังจากที่ได้ประเมินผลกระทบและวิเคราะห์สาเหตุนะคะ ก็จะมากำหนดแผนนะคะ โดยการกำหนดแผนนะคะ ก็จะเป็นคณะกรรมการ NC แล้วก็ DV นะคะ ที่มาจากทุกฝ่ายนะคะ จัดทำแผนในส่วนที่ 5 ค่ะ โดยต่อไปนี้นะคะ จะแบ่งเป็นแผนทั้งแผนการแก้ไขแล้วก็แผนการป้องกันนะคะ โดยแผนทั้งสองแผนเนี้ยเราจะกำหนดมาจาก เราจะดูจากสาเหตุแล้วก็การประเมินผลกระทบนะคะ ว่าจะต้องมีการแก้ไขอะไรบ้าง แล้วก็ต้องมีการป้องกันอะไรบ้างค่ะ โดยนะคะก็จะอันดับแรกนะคะ ในการกรอกฟอร์มก็คือ จะต้องว่าระบุเป็นการแก้ไขครั้งที่เท่าไหร่นะคะ ก็ให้วงไปนะคะ ถ้าเป็นการครั้งแก้ไขครั้งที่ 1 ก็ให้วงครั้งที่ 1 ค่ะ แล้วก็พิจารณาแผนนะคะ ก็คือให้แต่ละฝ่ายให้คณะกรรมการ NC และ DV นะคะ พิจารณาแผนโดยแบ่งเป็น 2 อันที่ได้กล่าวมานะคะ ก็คือแก้ไขและป้องกันค่ะ แล้วก็กำหนดผู้รับผิดชอบนะคะ ก็เช่นเดียวกันค่ะ อาจจะไม่เป็น ในส่วนหัวหน้าฝ่ายหรือเป็นในคณะกรรมการค่ะ อาจจะเป็นคนอื่นได้เป็นคนอื่นนะคะ ในการรับผิดชอบในแผนแต่ละแผนค่ะ แล้วก็ระบุหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะ แล้วก็กำหนดวันเสร็จสิ้นค่ะ หนึ่งนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นในขั้นตอนที่ 5 นะคะ หลังจากที่กำหนดแผนเสร็จสิ้นแล้วก็จะมาเป็นการพิจารณาแผนนะคะ โดยการพิจารณาก็ จะให้หัวหน้าฝ่ายประกันคุณภาพนะคะ พิจารณาแผนการแก้ไขและป้องกันนะคะ ในส่วนที่ 5 ด้านล่างนะคะ ก็คือพิจารณาโดยจะมี 2 กรณีค่ะ ถ้าฝ่าย หัวหน้าฝ่ายประกันคุณภาพนะคะ พิจารณาแล้วว่าอนุมัตินะคะ ก็คือจะให้ผู้รับผิดชอบนะคะ ที่อยู่ในแผนเนี่ยดำเนินการแก้ไขป้องกัน แล้วก็เจ้าหน้าที่ฝ่ายประกันคุณภาพนะคะ บันทึกวันที่เริ่มดำเนินการนะคะ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ ในทะเบียนประวัตินะคะ การจัดการการแก้การจัดการความเบี่ยงเบนหรือสิ่งที่ไม่เป็นไปตามข้อกำหนดค่ะ คือ FMQA 011 ค่ะ แล้วก็แต่ในกรณีนะคะที่หัวหน้าฝ่ายประกันคุณภาพไม่อนุมัตินะคะ จะย้อนกลับไปค่ะ จะให้คณะกรรมการ DV หรือ NC นี้นะคะ แก้ไขแผนนะคะ การแก้ไขและป้องกันและนำส่งเพื่อมาพิจารณาใหม่อีกครั้งค่ะ ต่อมาค่ะก็จะเป็นขั้นตอนที่ 6 นะคะ ก็คือขั้นตอนการดำเนินงานตามแผนการแก้ไขและป้องกันค่ะ โดยนะคะผู้ที่รับผิดชอบผู้ที่ได้รับหน้าที่นะคะ แต่งตั้งให้มี รับผิดชอบในหน้าที่ การดำเนินการการแก้ไขแล้วป้องกันนะคะ ก็คือดำเนินการแล้วเมื่อทำเรียบร้อยหรือเสร็จสิ้นนะคะ ก็คือจะให้นำมาให้ลงชื่อนะคะว่า ลงชื่อพร้อมกับนำเอกสารนะคะ ที่เป็นแนบเป็นหลักฐานว่ามีการแก้ไขจริงนะคะ ส่งให้ฝ่ายประกันคุณภาพค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นการติดตามค่ะ หลังจากการแก้ไขของแต่ในแต่ละผู้รับผิดชอบเสร็จแล้วใช่ไหมคะฝ่ายประกันคุณภาพนะคะ จะให้เจ้าหน้าที่ฝ่ายประกันคุณภาพนะคะ ติดตามผลการแก้ไขนะคะ แล้วก็ลงบันทึกในส่วนที่ 6 ค่ะ แล้วลงลายมือชื่อผลการติดตามว่าอาจจะต้องมีการแก้ไขเพิ่มเติม หรือว่าสามารถไม่ต้องมีการแก้ไขเพิ่มเติม สามารถปิด เพื่อให้ปิด DVA หรือ NC ได้เพื่อให้หัวหน้าฝ่ายประกันคุณภาพพิจารณาอีกครั้งค่ะ ต่อมาค่ะก็เป็นการสรุปผลการจัดการความเบี่ยงเบนหรือสิ่งที่ไม่เป็นไปตามข้อกำหนดนะคะ ก็คือหลังจากที่ ได้ติดตามการแก้ไข DV หรือ NC เรียบร้อยนะคะ การแก้ไขหรือการป้องกัน DV NC เรียบร้อยแล้วฝ่ายหัวหน้าฝ่ายประกันคุณภาพนะคะ จะพิจารณาแล้วก็สรุปผลในส่วนที่ 7 อีกครั้งนะคะ ว่าจะต้องมีการแก้ไขหรือสามารถปิด NC และ DVA นี้ได้เลยค่ะ แล้วก็ในส่วนประเด็นที่ ขั้นตอนที่ 8 นะคะ ก็คือการปิดประเด็นหลังจากที่หัวหน้าฝ่ายประกันคุณภาพนะคะ พิจารณา DVA หรือว่า NC นี้เสร็จสิ้นนะคะ พิจารณาว่า สามารถกรณีนะคะที่เสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้วปิดได้แล้วก็คือจะแจ้งไปยังเจ้าหน้าที่ฝ่ายประกันคุณภาพนะคะ ให้ปิด NC หรือ DV โดยบันทึกวันเสร็จสิ้นในแบบบันทึกประวัติ FMQA 011 ค่ะ แต่ถ้าหัวหน้าฝ่ายประกันคุณภาพนะคะ พิจารณาแล้วว่ากรณีนี้ไม่สมบูรณ์และต้องมีการแก้ไขหรือว่า ให้ทำกิจกรรมอะไรเพิ่มเติมนะคะ ก็คือจะ ให้นะคะผู้รายงานหรือผู้ที่รับมอบหมายนะคะทำการบันทึกใหม่อีกครั้งนะคะใน FMQA 010 นะคะทำตามในขั้นตอนที่ 1 อีกครั้งนะคะ โดยการแก้ไขเนี่ย จะไม่เกิน 3 ครั้งนะคะ เหมือนว่าถ้าสมมติครั้งแรกติ๊กครั้งที่ 1 ไปแล้ว ก็จะเป็นครั้งที่ 2 แต่ว่าจะไม่เกินครั้งที่ 3 นะคะ ในการแก้ไข NC หรือ DV นี้นะคะ ค่ะก็ขอสรุปนะคะ เบื้องต้นก็จะมี 9 ขั้นตอนหลักๆ ก็คือแจ้งรายงานนะคะ ก็คือเป็นผู้รายงานสามารถแจ้งมายังฝ่ายประกันคุณภาพโดยกรอก FMQA 010 นะคะ ในส่วนที่ 1 กลับมาให้ฝ่ายประกันคุณภาพแล้วขั้นต่อมานะคะ ขั้นตอนที่ 2 ก็คือ จะ มาติดตาม อันนี้ก็จะอยู่ในส่วนการแจ้งรายละเอียดเช่นเดียวกัน ฝ่ายประกันคุณภาพจะไปติดตามผู้รายงานนะคะ ว่ามีการแก้ไขวิธีการเบื้องต้น การแก้ไขเบื้องต้นแล้วจริงหรือไม่ค่ะ แล้วก็ในส่วนถัดมาก็จะเป็นวิเคราะห์ก็คือ หลังจากดูการแก้ไขเบื้องต้นแล้วก็จะมาให้คณะกรรมการนะคะ DVA แล้วก็ NC นะคะ วิเคราะห์สาเหตุแล้วก็ประเมินผลกระทบค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็จะให้หัวหน้าฝ่ายประกันคุณภาพพิจารณาอีกครั้ง แล้วก็มาในขั้นตอนการกำหนดแผนนะคะ ก็คือเราจะมากำหนดแผนตาม root cause แล้วก็การประเมินผลค่ะ แล้วก็ส่งให้หัวหน้าฝ่ายประกันพิจารณา หัวหน้าฝ่ายประกันคุณภาพพิจารณาอีกครั้ง แล้วก็จากนั้นนะคะ ถ้าอนุมัติก็สามารถดำเนินงานตามแผน แล้วก็ถ้าดำเนินผู้รับผิดชอบดำเนินงานตามแผนเสร็จแล้วนะคะ ก็จะมีฝ่ายประกันคุณภาพนะคะ ไปติดตามการแก้ไขและการป้องกันค่ะ แล้วก็สรุปมาใน FMQA 010 อีกครั้งค่ะ แล้วก็ในขั้นตอนสรุปผลแล้วก็การปิด DVA นะคะ ก็หัวหน้าฝ่ายประกันคุณภาพนะคะ จะพิจารณาข้อมูลและการติดตามทั้งหมดนะคะ เพื่อพิจารณาการปิด DVA อีกครั้งค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเอกสารที่เกี่ยวข้องนะคะ ก็คือจะมี FMQA 010 แล้วก็ FMQA 011 ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่าง แบบฟอร์มนะคะ